สวัสดีค่ะ Kaijaa Norway มาแล้วค่ะ วันนี้เรามาปั้นก้นเด้ง ปั้นก้นสวยไปด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาวอร์มร่างกายด้วยกันก่อนค่ะ ด้วยการกระโดดเชือกค่ะ หรือใครจะกระโดดตบหรืออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เราจะทำทั้งหมด สอง เซตนะคะ เซตละสี่ท่า ตามไปเลยจ้า เริ่มที่ท่าที่หนึ่งเลยค่ะ ท่านี้จะช่วยกระชับต้นขาด้านใน และเพิ่มแก้มก้นด้านนอกค่ะ เข้าออกนับหนึ่งนะคะ ท่านี้ไก่ทำ สิบห้า ครั้งค่ะ ต่อด้วยท่าที่สองเลยค่ะ ขึ้นลงนับหนึ่งค่ะ ไก่ทำซ้าย ยี่สิบ ครั้ง ขวา ยี่สิบ ครั้งนะคะ ท่านี้จะได้ก้นเต็มๆเลยค่ะ แต่เวลาทำให้แขม่วท้อง และอย่าลืมหายใจนะคะ ท่าที่สามค่ะ ท่านี้ไก่ทำ ยี่สิบ ครั้ง คือซ้าย ยี่สิบ ขวา ยี่สิบ นะคะ เข้าออกนับหนึ่ง ท่านี้จะได้แก้มก้นค่ะ เขม่วท้องทุกครั้งที่ทำ และอย่าลืมหายใจนะคะ ต่อด้วยท่าที่สี่เลยค่ะ ท่านี้ซ้ายขวานับหนึ่งนะคะ ไก่ทำทั้งหมด สิบห้า ครั้ง ท่านี้จะได้ต้นขา แล้วก็ก้นค่ะ เวลาทำให้เขม่าท้องขมิบก้น และอย่าลืมหายใจนะคะ ต่อด้วยเซตที่สองเลยค่ะ ทำทุกอย่างเหมือนเซตที่หนึ่งเลยค่ะ และไก่ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการออกกำลังกายนะคะ